สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับวิธีการปลูกต้นหอม ในกระถาง ปลูกอย่างไรให้โตนะครับ อันนี้เป็นโซนใหม่ที่ผมจัดไว้นะครับ มาแบ่งเพราะว่ามันมีหนอน หนอนต้นหอมอ่ะมันมากิน มันเริ่มมากินทีเนี้ยนะครับอีกอย่างหนึ่ง ต้นหอมฤดูนี้มันจะติดดอก เนาะ ก็เลยเราต้องต้องต้องทำการขยายพันธุ์นะครับถ้าเราไม่ขยายพันธุ์ น้องเขาก็จะสิ้นอายุขัยลงนะมาเรามาเริ่มกันเลย ไอ้ขวดแดงๆนั่นแหะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มาดูในส่วน ส่วนของดินนะครับ ปลูกหอมจะต้องมีอะไรผสมบ้าง สำคัญสุดเลยคือแกลบ แกลบสำคัญสุดนะครับแล้วก็ปุ๋ยขี้วัว มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ถ้ามีมันก็ดีเนาะ ถ้า อันนี้เป็นดินที่ผมหมักนะ ทำการนำดินกระถางเก่ามา มาตาก มาตากไว้เนาะ ผมจะมาตากไว้อย่างนี้นะ ตากให้แห้งนะครับแล้วก็พวกเศษใบไม้พวกเศษอะไรเศษหญ้ามันก็จะแห้งไปด้วยนะครับ ดินประเภทนี้เขาจะเรียกว่าดินฝุ่น เหมาะสำหรับการปลูกผักมากๆนะ อันดับแรกจะเตรียมต้นพันธุ์ก่อนนะครับ หอมประเภทนี้เขาจะเรียกว่าหอมบัวเลย เนาะเป็นหอมที่ปลูกโดยการใช้หัวชุดนี้เป็นชุดที่ผมรื้อมานะครับ ทำการตัดใบก่อน นี่ เดี๋ยวสัก รอสักอีกสองเดือนไม่สองเดือนก็สามเดือนนี่แหละ ผมขยายพันธุ์ได้เยอะๆเมื่อไหร่ผมจะ แบ่งไปให้กับเพื่อนๆสมาชิกของเรานะ เพื่อนๆก็จะได้ออกแค่ค่าส่งนะครับ ปลูกง่ายปลูกเอาไว้ทำพันธุ์ แบ่งไปช่วยช่วยๆกันเนาะเอาเดี๋ยวผมขอตัดพันธุ์ให้มันเสร็จก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่ออ่ะตอนนี้ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมเมื่อกี้ผมตัดหนึ่งกอเองนะผมดึงมาจากกระถางเดียว ก็จะคอยดูกันนะว่า มันจะสามารถปลูกได้กี่กระถางนะครับหอมประเภทนี้ ต่อไปมาเติมดินลงในกระถางก่อน อย่างที่บอกนะดินชุดนี้ผมดิน เป็นดินที่ได้จากการหมักนะครับ ก็ใช้เป็นเศษใบไม้ ใครมีเศษฟางก็ได้รองรองก็ไม่ต้องเยอะหรอกนิดเดียวพอ เพราะว่าเราไม่ได้ยกไปไหนอยู่แล้วใช่ไหม ใส่ไปเลย โหฝุ่นคุ้งเชียว ฝุ่นของแท้ ดินฝุ่นอย่างเงี้ยต้นหอมชอบมาก จากหอมที่ถอนมาหนึ่งกระถางนะครับคอยอยู่นะ ก็จะสามารถปลูกได้กี่กระถางเนาะ กระถางกอเดียวนะครับ ผมเตรียมไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากระถางชุดใหญ่เลย นะเดี๋ยวเราจะมาแยกกันดูก่อน มาในมาเรียงดู ได้จะกี่กระถางนี่นี่กอหนึ่ง ถางหนึ่ง ทางหนึ่ง ทางหนึ่ง นี่ก็ทางหนึ่ง รังโฟมนี่ก็จะปลูกสัก สักสามหลุม โอ้เหลือเฟือเกินนะจ๊ะ อ่ะ ใส่นี่ดิอันนี้อ่ะ พอดีได้สามกระถางพอดี จากที่ปลูกกระถางเดียว มาแยกได้สามกระถางนะครับมามาเริ่มปลูกกันเลย วิธีการปลูกก็ง่ายๆนะครับฝังลงไปให้ ประมาณสัก นิ้วครึ่ง ถึงสองข้อนิ้วของเรานะ เพราะว่าสาเหตุที่ฝัง ให้ลึกนิดนึงคือ ถ้ามันอยู่สูงเกินไป ตรงนี้มันจะได้รับความร้อนเยอะ ทำให้ ระบบรากของของเขามันจะไม่แจก มันจะไม่แจกยอดออกมาอีกนะครับ ฝังไปเลย ง่ายๆ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากการปลูกเสร็จ ยังไม่เสร็จนะต่อไปนะครับเป็นการรดน้ำการรดน้ำก็สำคัญนะครับต่อไปจะเป็นคิวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงละ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงควรใช้ในปริมาณเท่าไหร่ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะครับ เราใช้รดหนึ่งกระถางนะ ใช้เป็นแค่ลิตรละหนึ่งช้อนแบบนี้พอ ไม่ต้องเยอะ เพื่อนๆจะเพื่อนๆสามารถใช้บัวรดน้ำรดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบที่ผมทำก็ได้ แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องอัตราส่วนที่ว่าจะต้องเป๊ะๆนะ เราสามารถใช้เยอะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ รดรอบแรกเสร็จ กดดินให้มันกอดกับรากเหมือนเดิม อัตราส่วน น้ำหนึ่งลิตร ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ จะใส่อีกก็ได้นะ ไม่ใช่แต่มันเปลือง พืชมันกินอาหารไม่เหมือนคนนะกินเยอะอย่างเงี้ย เขาจะค่อยๆกินเข้าไปนะครับค่อยๆซึมเข้าไป รดไปเลย ต่อไปก็รดน้ำตามปกตินะ รดน้ำตามปกติแล้วก็กดดินบริเวณโคน ให้แน่นๆ อืมง่ายๆ ถามว่าต้องนำไปวางไว้ตรงไหนบ้าง นำวางตากแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่ต้องวางในร่มนะหอม หอมประเภทหอมเขาชอบแดดนะครับ เขาต้องการแสงแดดในการสังเคราะห์แสงในการนำไปเลี้ยงลำต้นเนาะผมก็จะนำมาวางไว้กับเพื่อนๆเขาญาติพี่น้องเขาตรงนี้เนาะ มันจะได้รับแสงได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีอีกโซนโซนหนึ่งที่ผมจัดไว้นะแต่ว่ามันแสงมันค่อนข้างจะน้อยนิดนึง เป็นโซนฝั่งนี้ นี่ก็จะย้ายมาปลูกข้างในซะหน่อยแต่แสงมันน้อยนะครับ ผมจะได้รื้อกลับแหละเนาะ อ่ะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาเพียงเท่านี้แล้วกันกับวิธีการปลูกต้นหอมนะครับใครอยากรู้วิธีการทำอะไรลองคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะไอ้ที่เห็นขวดนั้นเป็นที่วางยากันยุงนะไม่ใช่เลย <laughs> วิธีการปลูกมะนาวนะครับอยากรู้อยาก อยากรู้วิธีการปลูกมะนาวไหมอยากรู้วิธีการเร่งน้ำมะนาวไหมมีใครรู้ไหมว่าทำให้มะนาวมีน้ำทำยังไง <laughs> โอ้เดือดร้อนมากเลยอ่ะวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยแหละเนาะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรที่เผื่อเขาอยากจะได้พันพันหอมเนาะเขาก็จะได้มาเห็นคลิปนี้แล้วก็เวลาผมจะโพสต์แจกผมจะได้โพสต์บอกได้เนาะเอาแล้วมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ